อาทิตย์ไหน เอาพรุ่งนี้โอเค
ตอนเช้าครับ
โอเคได้ครับพี่
ครับผม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะพี่คะใกล้จะบินไปเกาหลีแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ก็เก็บกระเป๋าแพ็คเรียบร้อยครับ นี่ก็พกกระเป๋ามาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจากนี้ก็ไปสนามบินครับผมเตรียมตัวเลยครับ
อย่างงานนี้คือ
อ่าเป็นงานของ Uniqlo ครับ เป็น launch collection ใหม่ แต่ว่าจะไปที่อ่าอ่าเกาหลีใต้ที่โซลเลยครับผม ก็เดี๋ยวจะเริ่มงานกันก็ตั้งแต่ลงตั้งแต่ยังไม่ลงเครื่องครับ ตั้งแต่สุวรรณภูมิเลยครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจ
ตัวพี่เองเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับงาน
ฟิตหุ่นครับ ก็มีการฟิตหุ่นจริงๆฟิตหุ่นแบบเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะอ่าลิงก์จากละครเรื่องแสนรักนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะพี่ถ่ายละครเรื่องแสนรักด้วยแล้วก็เรื่องก็รักมันปักใจควบคู่ไปด้วยกันเนาะก็เลยมี ไม่ได้เข้าฟิตเนสเลย นะช่วงนั้นก็เลยเหมือนเป็นการซ่อมร่างเลยแหละครับแล้วก็หลังจากนี้กลับมาก็ได้มีโอกาสได้เข้าเข้ายิมก็ ทุกอาทิตย์ก็วันละสองถึงสามวันอะไรประมาณ
แสดงว่าแฟชั่นสิ่งนี้ก็โชว์หน่อย
โชว์หน่อยลูก
ยัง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 
เออเราต้องฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าฟิตหุ่นด้วยแล้วมันเป็นเกี่ยวกับความแข็งแรงในการเดินทางด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าไปแล้วร่างกายมันพร้อมที่สุดอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเออเราเราสบายตัวที่สุดเนาะอะไรประมาณนี้ด้วย
วัน
ไปทั้งหมดอ่า
นะ
หกวันได้ครับประมาณนั้นครับแต่ก็จะไม่ได้มีแค่อ่าฝั่ง Uniqlo ก็จะมีอ่า Seoul Fashion Week ด้วย ที่เหมือนกับทางที่เกาหลีอะครับก็พีคจริงๆพีคเริ่มต้นงานที่เกาหลีมาจาก Seoul Fashion Week เนาะเหมือนเขาได้ข่าวว่าพีคอาจจะอยู่เกาหลีอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเป็นเป็นแบรนด์ที่ดีไซเนอร์ที่เขาอัปเดตนี่แหละเขาก็เลยถามมาว่าแบบ you มาเดินให้หน่อย ในในวันนั้นในช่วงเวลานั้นที่พีคอยู่พอดีอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยแบบยินดีเลยถ้างั้นพี่ก็ก็ไปก็ week นี้จะเป็น week ของแบบว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับแฟชั่น ครับผมก็เหมือนได้กลับไป เริ่ม Seoul Fashion Week จากที่พี่ไม่ได้ทำมาประมาณแบบครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแต่ว่าระยะห่างอะฮะมันประมาณหกปีเนาะ ก็นั่นแหละครับเพราะว่าพี่ต้องถ่ายละคร
ตื่นเต้นไหมต้องกลับไป
ตื่นเต้นครับเพราะว่าพี่ยังจำความรู้สึก ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองที่พี่บอกว่าเดิน Fashion Week ได้เลยที่โซลเนาะมันเป็นความรู้สึกที่ พอใหญ่มากแล้วก็เหมือนแบบ เราเดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินกลับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่ว่าตอนเตรียมตัว มันมันก็ก็ใช้เวลานานพอสมควร
ช่วงนี้ดูเหมือนแบบได้ทำอะไรหลายอย่างเลย
อ่าใช่
เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่
อ่าเดี๋ยวจะมีด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันถ้าเราได้เจอกันในช่วงหนึ่งเนาะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเราเอ่อพี่ก็เอ่ออยู่ในขั้นของเอ่อ post production แหละครับ
ใช่โปรเจกต์ที่เราแต่งเพลงเอง
อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้แต่งอยู่แล้วแล้วจริงๆเพลงนี้เป็น demo ที่ อ่า พีคขึ้นคิดขึ้นมาเนี่ยแหละครับตอนในช่วงอ่าปีที่แล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะนำเสนอทุกคนในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นกันได้รับฟังกันด้วยครับ
มันเสร็จไปขนาดไหนแล้ว
กำลังตัดต่ออยู่ครับนั่งตัดต่ออยู่ตอนนี้
ใช่โปรเจกต์อื่นที่มันจะมาช่วย
อ่าอันนั้นจะเป็นเพลงประกอบละครก็รักมันปักใจอีกปีหนึ่งครับผม
แต่เพลงนี้เราก็
อันนี้จะเป็นเพลงส่วนตัวของพี่เลย
เต็มตัวเลย
ใช่ครับก็จะเข้าเหมือนแบบจบ sequence อ่าของเพลงเกาหลีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงของพี่ที่พีคแต่งออกมาหมดแล้วครับผม
พอทำอะไรหลายๆอย่างมันมีอะไรที่เราอยากทำนอกจากนี้
โหจริงๆมีครับ นอนครับผม
หาเวลาพักผ่อนเหรอ
นอนน้อยเหรอ
เอ่ออยากนอนครับตอนนี้รู้สึกว่าคือพี่ไป camping มาเนอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย พีควันนั้นเป็นวันที่พีคแทบไม่ได้จับโทรศัพท์ไม่ได้จับโซเชียลเลยแล้วพี่รู้สึกว่า แค่พีคนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดอะไรแบบนี้ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองพักผ่อนแต่เอาจริงๆสายงานนี้มันก็พักไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
มีเวลาแบบไปเคลียร์งานแล้วก็ไปพักในช่วงปี
แบบทริป
ตอนนี้ก็ยาวไปจนถึงปีหน้าครับถ้าประมาณแบบไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าก็จะพยายามหาสมมุติว่าไปได้สักสองสามวันอะไรเงี้ยพี่ก็ happy แล้วก็แวบไปนิดนึงแล้วกลับมามันจะได้แบบ run ได้ตลอดเวลา
คุณพ่อว่าไงบ้างแบบอายุแบบยังไม่ถึงยี่สิบห้าแต่ว่าทำครบทุกองค์ประกอบ
โอ้ขอบคุณครับก็คุณพ่อดีใจครับแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงน้องหมาพี่อยู่ <laughs> พับปี้นะฮะก็
ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อติดแทนแล้ว
คือจริงๆอ่ะมาเพื่อจริงๆพี่อยากได้เนาะแต่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อเป็นคนที่อ่ากลัวน้องหมามากสมัยก่อนแต่พอตอนนี้มีน้องหมาเข้ามาเป็นลูกลูกชายเนี่ย
ไม่
ติดมากกว่าพี่อีก ตอนนี้ก็คือต้องแบบว่าห่มผ้าให้นอนทุกวันซึ่งแบบพี่มองแล้วแบบพี่ไม่เคยเจอป้าในมุมนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีครับสนุกดี
ดูแลแทน สิบห้าปีหน้า
จะเพศยี่สิบห้าเนาะเป็นจเพศ
ไกล
ครับผม
เรามองยังไงบ้าง
โอ้ ยี่สิบห้าปีหน้า จะเข้าวัดทำบุญเยอะๆครับ <laughs> แล้วก็จริงๆพี่ว่าเป็นความเชื่อแหละเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังตัวอยู่แล้วอะเพราะพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เออเราระวังได้ก็ดี ก็ตามยี่ห้าเนาะก็จะพยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้เลยครับเอาจริงๆก็ไอตอนอายุยี่สิบเอ็ดก็ได้ฟาดเคราะห์ไปแล้วแหละที่แบบต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็แอบกังวลอยู่
ใช่
กังวลอยู่
ก็ถามว่ากังวลไหมกังวลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะเพราะว่าได้ยินจากทุกคนอยู่แล้วแต่ก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทมีสติแค่นั้นเลยครับ
ครับ
มีมีใครทักหรือไปดูอะไรอย่างนี้ไหมก่อน
จริงๆมีมีทักตั้งแต่ที่เกิดแล้วครับตั้งแต่สักหลายหลายหลายรอบแล้วว่าจะมีช่วงอายุประมาณนี้แหละก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรมากเพราะว่าต้องมีสติอย่างเดียวในในชีวิตประจำวันครับผม
อะไร
ตอนนั้น
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.